กราบขอพรคุณพระช่วย มาเจอสาวเสริมสวย ผู้งามโก้ยิ้มมาใส หานแย้มแว่นงามใส แนมยามใด แยงโก้ยืนโชว์ร่างสง่างาม เจ้าผู้หัวยุ่มยาม เจ้าผู้หัวยุ่มยาม มาซอยแต่งเด้อแปลงผม คนนิยมมาอุดหนุน ซอยแม่คุณ บ่มีว่างเฮิง โอ้ยเด้นาง หัวใจว่างบ่นอคำนาง เจ้าผู้แจ่มป่วยรวย สาวเสริมสวยเจ้าผู้รวยหุ่นโก้ มีคนเลยจ้องส่องแนม เหลียวเบิ่งแก้ม เบิ่งแก้มสาละนอ เบิ่งแก้มอนอนพองสดใส เป็นตาสุนตาบาย เบิ่งมันไหนพอแล้ว ตาแป๋วเห็นแล้วใจสว่าง สวยดังตากวางในเทพนิยาย มือเลี้ยวก็เหลียวมองใช่ไหล เล็บมือใสๆ ใส่น้ำยาบางๆ เห็นนางทั้งที่เดินผ่าน เจ้ามาเปิดร้านใกล้สี่แยกบ้านเรา บริการดังคุณหนุ่มคนสาว สาวเสร็จซอยเป่าเฝ้าเสริมความงาม คนตามมาใช้บริการ ตั้งแต่เปิดร้านไปจนถึงยามแลง บางคนก็แค่มาส่งแยง ลืมกินข้าวแลงจนลูกเมียมาตาม ความงามเจ้าไผมาเห็นกะซ่าง ความงามเจ้าไผมาเห็นกะซ่าง ซุมดารามาโก้กะยังแพ้หุ่นนาง ผู้บ่าวฮ้างคือพี่กะเลยหลง ซุมบ่าวฮ้างคือพี่กะเลยหลง ใจพะวงนำสาว นางเหงาสิเป็นบ้า เที่ยวมาละตัดผมบ่เซา ผมบ่ทันยาวก็เฝ้าเที่ยวมาซอย ได้มองแค่วันละน้อย ได้ชิมยิ้มวันละน้อย ดังเล็กตาซอยมาเสริมกำลังใจ เสริมพอได้มีความสดใสไปมื้อหนึ่งๆ แน่นางเอ้ย มาหัวใจเลินตึงยามแฟนละตึงเพิ่นมา บ่สำนาเราเจ๋งแวะมายาม บ่สำนาเราเจ๋งแวะมายาม มีแต่เที่ยวมาถาม นางคอยสิเป็นครู หนุ่มครูก็เที่ยวมาคอย หนุ่มครูก็เที่ยวมาคอย หนุ่มตำรวจน้อยก็คอยมาคุม สจ. ก็เงินมาทุ่ม สจ. ก็เงินมาทุ่ม ฝ่ายพี่ลงลุ่มหัวใจพี่ชาย ได้เพียงแอบรักแอบมอง แอบหมายปองน้องนางเสริมสวย เสียดายแต่พี่ชายไม่รวย หากพี่ชายนั้นเป็นคนรวย จะแต่งคนสวยไว้เสริมพี่คนเดียว เที่ยวไปจ้อง เที่ยวไปแลมอง ยามเช้ายามค่ำ แน่นางเอ้ย ยังมีคนนางคำมาคุยจ่อบ่ไหว ทุกข์จังอายก็เลยจ่อคิ้วสวย ทุกข์จังอายก็โศกบ่อำนวย หลงมักสาวเสริมสวยที่ป่วยตายแต่นำน้อง สิป่วยตายแต่นำน้องเอ้ย